สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางเลขปฏิทินของตำไทยนะคะ ทุกคน ปฏิทินตำไทยนี่ โอ้ งวดก่อนนี่ฉบับที่แอดชอบนะคะ มาตรงงวดพอดีนะคะ เลขปฏิทินไทยเลยนะคะ เป็นเลขปฏิทินเก่าเนาะ ดั้งเดิมนะคะ ทุกคนถือว่าหายากนะคะ แอดว่านะคะ งวดก่อนนี่เข้าเต็มๆเลยนะคะ มีสามฉบับนะคะ แต่แอดชอบฉบับนี้นะคะ ฉบับที่หนึ่งนี่เป็นฉบับที่แอดชอบนะคะ ทุกคน ฉบับที่หนึ่งเดี๋ยวแอดจะเขียนฉบับที่หนึ่ง สอง สาม เขียนไว้ท้ายๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าแอดให้ดูไอ้นี่ด้วยนะคะ ให้ดูงวดไอ้นี่ด้วยนะคะ อย่างเช่นวันที่หนึ่งแอดก็ให้ดูวันที่สิบหกด้วย วันที่สิบหกแอดก็จะให้ดูวันที่หนึ่งเมษาด้วยนะคะ ซึ่งงวดที่เราจะดูกันนี้ก็คืองวดวันที่สิบหกใช่ไหมคะ สิบหกมีนาเนาะ สิบหกมีนานะคะ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังความหมานความเฮงความปังนะคะ เลขปฏิทินฉบับแรกนะคะ จับตามองฉบับแรกเลยนะคะ เป็นฉบับที่แอดชอบมากที่สุดเลยนะคะ ทุกคนคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนช่องนะคะ เอามาดูกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละฉบับนะคะ มันจะแบบว่าแผ่นใหญ่มากนะคะ <laughs> แผ่นใหญ่มากและแอดก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ ทุกคน สี่เก้านะคะ มันมาแล้วนะคะ นี่ สี่เก้า เห็นไหมนี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนงวดที่ผ่านมา เออ มันมาตรงงวดค่ะ รอบนี้มันมาตรงงวดนะ หวยไม่ใช่มันจะเข้าตรงงวดแล้วบ่ค่ะ เออ ถึงจะเข้าตรงงวดยังไงแอดก็ให้ดูวันที่ทั้งวันที่สิบหกแล้วก็วันที่หนึ่งเมษาเลยนะคะ ของวันที่สิบหกแล้วก็หนึ่งเมษาเลย เอาไปเทียบกันดูนะคะ ทุกคน อันนี้เนาะก็เข้าเต็มๆนะคะ เข้าเต็มๆนี่เห็นบ่นี่วันที่หนึ่งเข้าเต็มๆเลยค่ะ สี่เก้านะคะ เอามาดูของวันที่สิบหกกันนะคะ วันที่สิบหกมีนาคมนะคะ สิบหกมีนาคมนะคะ ชัดเจนไหมเนาะนี่นะคะ สิบหกมีนาคมนะคะ ทุกคนนี่ สิบหกมีนาคมนะคะ แคปเลยนะคะโอ้ยไม่ต้องแปลยากเลยค่ะ สิบหกมีนาคมให้ไปที่หนึ่งสองแปดนะคะ หนึ่งสองแปด ชัดเจนไหมเนาะ นี่นะคะ ของวันที่สิบหกมีนาคมนะคะ เดี๋ยวแอดขยายก่อน เนี่ย หนึ่งสองแปด นะคะ ทุกคน หนึ่งสองแปด อันนี้ฉบับที่หนึ่งเป็นปฏิทินไทยนะคะ ซึ่งหายากมากค่ะ แล้วเลขแม่นนะคะ แต่ว่าเรามาดูก่อนนะคะ ว่ามันจะตรงงวดไหมนะคะ วันที่สิบหกก็ง่ายๆเลยค่ะ หนึ่งสองแปด นะคะ เอ้า บ่ต้องแปลหยังยากเนาะ หนึ่งสองแปด ค่ะทุกคน อ้าวแคปแล้วบอกแคปเลยนะคะ ทุกคนแคปเลยนะคะหนึ่งสองแปดค่ะทุกคนโอ้สวยงามพระรามแปดค่ะหนึ่งสองแปดวันที่สิบหกนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ วันที่หนึ่งเมษายนเนาะแอดให้ดูอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าให้ดูงวดถัดไปด้วยเลยนะคะ โอ้หนึ่งสามเจ็ดคืองามแท้ค่ะ นี่นะคะ ชัดเจนไหมคะทุกคนชัดเจนไหมเนาะนี่นะคะหนึ่งสามเจ็ดนะคะงวดนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ต้องเขียนวันที่ไหมเนี่ยหนึ่งเมษายนนะคะ อันนี้เมษายนนะคะ อันนี้เมษายนเด้อวันที่หนึ่งเมษายน ให้ดูวันที่วันที่สิบหกมีนาคมแล้วก็หนึ่งเมษายนฉบับนี้ค่ะจับตามองเลยค่ะ ฉบับที่หนึ่งนะคะ เป็นฉบับที่แอดชอบมากนะคะ ทุกคนมืดไหมคะทำไมแอดรู้สึกว่ามันเป็นมืดมืดกล้อง อ้าวแคปแล้วบอกค่ะแม่แม่อ่ะให้แม่แม่แคปก่อนนะคะ มีสามฉบับนะคะ เราก็ดูเทียบกันนะคะ แต่แอดชอบฉบับนี้ทุกคนหนึ่งสองแปดเลขงามค่ะเด้หนึ่งสองแปดหนึ่งสองสิมาอีกหรือเปล่าค่ะรอรอดูหลายๆสูตรเลขลงเลขดับก่อนนะคะอ่าหนึ่งมีนาคมเนาะ นี่นะคะ อันนี้หนึ่งมีนาคมเดี๋ยวแอดเขียนเดือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเด้อแม่แม่เด้อ มีนาคมเนาะเขาก็เขียนไว้ก่อน อันนี้มีนาคมนะคะ อันนี้เมษาอุ้ยอีพวกไอ้ไอ้นี่มันละแผ่นใหญ่ๆนะคะทุกคน ดูฉบับที่สองนะคะ ฉบับที่สองเลย ไปฉบับที่สองกันเลยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ฉบับที่สองอ่าให้ดูของวันที่สิบหกเลยนะคะ วันที่สิบหกนะคะ เราต้องดูของวันที่สิบหกแล้วก็หนึ่งเมษายนเนาะนี่นะคะสิบหกมีนาคมนะคะนี่ เอานี่ค่ะสิบหกมีนาคมนะคะนี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่แปดฉบับนี้ก็โอเคได้ทุกคนเอสว่านะคะ งวดก่อนนี่ล่างมันออกอะไรนะคะ มันออกสามอะไรนะ ล่างนี่มันออกห้าสี่กับ โอ้ไม่มา ห้าสี่กับนี่เห็นไหมงวดนี้มันมาตัวนี้เห็นไหมมันมีสี่นะคะให้สี่แปดมันมาสี่เก้าเนาะสี่เก้ากับสี่ห้านะคะนี่อันนี้ของวันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหกทุกคนมีนาคม อ่าแคปแล้วบอกค่ะอันนี้ฉบับที่สองนะคะเห็นเลขสองแอดเขียนบ่อยไว้บ่ฉบับที่สองนะคะเอาชัดเจนไหมเนาะเลขนะคะบ่ชัดเจนก็แคปเราไปขยายเบิ่งเอาเด้อเอามาดูนี่ฉบับนี้น่าน่าลุ้นค่ะฉบับนี้แอดว่ามันไม่ค่อยตรงงวดนะคะเอาไปเป็นเลขเด่นได้เลยได้หนิมามาสวยๆนะคะ ว้ายตายแล้วเลขงามมากวันที่หนึ่งเมษายนนะคะทุกคน หนึ่งเมษายนนะคะเดี๋ยวเขียนเดือนก็หนึ่งเมษายนนะคะอันนี้เป็นฉบับที่สองนะคะแอดจะเขียนเลขไว้เนาะ เมษายนนะคะ อ่าเขียนไว้ให้ เอฟ ซี ก่อนจะได้รู้เดือนไหนเป็นเดือนไหนเพราะเราก็เห็นแต่วันที่เนาะจากวันที่ใดเป็นวันที่ใดแอดว่าซั่นโอ้ยเลขคืองามแท้ตัวนี้ ชุดนี้นี่แตกรางวัลนี้ดีเด้อค่ะนี่ เอามันคือเป็นจังซี่เอาเห็นอยู่บ่ค่ะ เอานี่นะคะหนึ่งเมษายนนะคะหนึ่งเมษายนค่ะเอาแอดเอาแบบอ่าจะได้เห็นแบบไอ้นี่เนาะนี่นะคะหนึ่งเมษายนนะคะให้ห้าหนึ่งสามเก้านะคะโอ้ยสวยค่ะค่ะ แสดงว่าหวยมีห้ามีหนึ่งมีสามมีเก้าบ่งวดวันที่สิบหก มีนาคมเนี่ยค่ะทุกคน เอออันนี้อันฉบับที่สองนี่ไม่ค่อยตรงปกนะคะไม่ตรงปก แต่ว่าฉบับที่หนึ่งเริ่มมาตรงปกแล้วว่าสัน เอฟ ซี โอ้เก้าสี่เต็มๆเลยนะคะงวดก่อนฉบับที่หนึ่งเห็นไหม เอาไปดูกันต่อเลยนะคะฉบับที่สามนะคะฉบับนี้แอดว่าไม่ค่อยแม่นนะคะ แอดว่าน่าเอาแค่ฉบับที่หนึ่งกับที่สองก็พอนะคะ เอาอีหลีได้ทุกคนแอดว่าฉบับที่สามไม่ค่อยแม่น เอ๊ะงวดก่อนเอาเอามันก็แม่นอยู่ด้วยค่ะงวดก่อนนี่มันก็มานี่แปดโอ้ยแปดดีๆก็ได้แปดสี่เก้าได้นี่ ห่วยบ่แม่นมันสิตรงงวดอยู่บ่ค่ะเอาลองดูลองดูลองดูอันนี้นี่แอดให้ดูนะคะนี่ นี่วันที่หนึ่งมีนาคมนี่ทุกคนหนึ่งมีนาคมนี่เห็นอยู่บ่นี่ห่วยแปดดีๆได้แปดสี่เก้าได้นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยหนึ่งมีนาคมใช้เป็นตัวเด่นก็ได้นะคะทุกคนเห็นบ่นี่แปดโอ้ยแปดดีๆเนาะแปดสี่เก้านะคะ <laughs> หวยออกแล้วแม่นค่ะมันให้แปดสองเก้านะคะหวยออกแปดสี่เก้า เอามาดูของวันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหกนางให้อะไรนะคะ สิบหกมีนาคมนะคะโอ้ยปฏิทินก็ได้ จะเป็นแผ่นใหญ่ค่ะ นี่นะคะทุกคนสิบหกมีนาคมนะคะให้ไปที่เจ็ดแปดอันนี้ฉบับที่สามแล้วนะคะให้ไปที่เจ็ดแปดค่ะดูง่ายๆหวยแสดงว่าหวยมีเจ็ดมีแปดบ่ค่ะเราดูเป็นตัวเด่นก็ได้เนาะ เนี่ยนะคะสิบหกมีนาคมนะคะอันนี้ต่องวดเนาะต่องวดเลยนะคะวันที่สิบหกนะคะอ่ะแอดให้ดูของวันที่หนึ่งเมษาด้วยนะคะหนึ่งเมษาเด้อ ให้เบิ้งปานนี่ล่ะค่ะ จักมาตรงงวดหรือบ่ตรงงวดแอดก็ไม่รู้นะคะเมษายนนะคะ ก็ให้ทุกคนดูไปเลยนะคะ ฉบับที่สามนะคะแอดก็ระบุไว้อยู่นะคะทุกคนโอ้ยปฏิทินแผ่นใหญ่เดี๋ยวแอดพับก่อน อ้าวนี่ฉบับที่สามนะคะวันที่หนึ่งเมษายนค่ะทุกคนให้ไปที่หนึ่งหกเจ็ดเนาะเลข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 หกเนาะหนึ่งหกเจ็ดหรือว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดก็ได้เด้อค่ะนี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ อ้าวแคปแล้วบอกค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะแคปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าแอดชอบฉบับนี้นะคะทุกคนแอดชอบฉบับนี้เนาะ นี่จับตามองเลยนะคะงวดก่อนนี่มาเข้าเต็มเต็มเห็นบองวดก่อนนี่ งวดก่อนนี่เข้าเต็มเต็มเลยนะคะสี่เก้างวดก่อนเข้าสี่เก้าเต็มเต็มมาดูงวดนี้นะคะ นี่งวดนี้หนึ่งสองแปดค่ะนี่งวดนี้หนึ่งสอง แอดว่าแม่นอยู่ได้หนึ่งสองแปดค่ะงวด นี่ละค่ะ หนึ่งสองแปด มันจะมาตรงงวดไหมนะคะ เอาก็ย้อนคลิปดูกันเอาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ